จริงๆแล้วการที่ใครสักคนหนึ่งสามารถรอคอยพระเจ้าอย่างวางใจวันนี้การช่วยกู้ไม่เห็นมาเอลิชายังเดินทางมาไม่ถึงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการช่วยกู้ยังไม่เห็นมาแต่เขายังไว้วางใจในพระเจ้านี่คือการนมัสการพระเจ้าคือการนมัสการพระเจ้านอกจากร้องเพลงนอกจากเป็นพยานนั่นก็ดีอยู่แต่อีกอันหนึ่งที่ดียิ่งกว่าสิก็คือ กล้ารอคอยพระเจ้าอย่างวางใจอันนี้ปัญหามันยังอยู่นี่แหละ ไม่มีทางออกของชีวิตนี่แหละแต่ฉันยังไว้วางใจในพระเจ้าโอ้โหขอบอกเลยคุณกำลังนมัสการพระเจ้าคุณกำลังทำให้พระเจ้าเป็นที่เชิดชูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ท่ามกลางปัญหาเยอะๆหาทางออกของชีวิตไม่เจอคุณยังวางใจในพระเจ้าแปลว่าคุณกำลังประกาศให้โลกนี้รู้ว่าพระเจ้าของฉันไว้วางใจได้ ฉันเชื่อวางใจในพระองค์ดังนั้นพระเจ้าของฉันไว้ใจได้ดังนั้นสบายมากสบายมาก ปัญหาโหมกระหน่ำเข้ามาหาทางออกไม่เป็นไรไว้ใจได้ฉันเชื่อวางใจในพระองค์ ดังนั้นการวางใจในพระเจ้าแล้วรอคอยพระองค์อย่างวางใจนี่แหละเป็นการนมัสการพระเจ้าอย่างสูง เป็นเสียงเพลงที่ไพเราะยิ่งกว่าเสียงเพลงใดๆในโลกนี้